อธิบดีพรพจน์ เพ็ญพาสพลาดถวายหัวฟอกขาวโฉนดที่ดินเขากระโดงถึงเขาใหญ่เอื้อนักการเมือง ยังไม่ทันที่ข่าวฉาวเขากระโดงจะคลี่คลายหายเคลือบแคลงใจกันเลยอธิบดีกรมที่ดินก็ออกโรงปกป้องนักการเมืองอีกครั้งโดยการยืนยันว่าที่ดินสนามกอล์ฟเขาใหญ่ของอนุทินนั้นออกเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามขั้นตอนกฎหมายยังไม่ถึงขั้นเพิกถอนทั้งที่อธิบดีกรมที่ดินเคยบอกเอาไว้ว่าจะไม่แลกชีวิตข้าราชการกับการเมืองเรื่องเขากระโดงแต่การกระทำกลับตรงข้ามกันอ้างขั้นตอนทางกฎหมายปกป้องทั้งเขากระโดงและสนามกอล์ฟเขาใหญ่วันนี้7ดอกจิกจะสรุปให้ฟังครับขอย้อนถึงเรื่องที่ดินเขากระโดงเล็กน้อยเพื่อให้เห็นภาพการใช้ตำแหน่งหน้าที่ทางการเมืองของทั้งนายชวรัตน์ ชาญวีรกูลผู้เป็นพ่อและนายอนุทินผู้เป็นลูกในช่วงที่ทั้งสองนางเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยกำกับดูแลกรมที่ดินก็ได้สั่งการให้กรมที่ดินจัดการเรื่องเขากระโดงมาตลอดโดยมีข้าราชการสำนักงานที่ดินบุรีรัมย์ร่วมมือกับฝ่ายปกครองท้องถิ่นในบุรีรัมย์ช่วยสนับสนุนสำหรับตัวของนายพรพจน์
ไทย
เพ็ญพาสอธิบดีคนปัจจุบันก็มีสายสัมพันธ์กับตระกูลชิดชอบมาตั้งแต่รุ่นพ่อผู้เคยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ในอดีตและข้ออ้างที่ว่าทำถูกต้องตามขั้นตอนกฎหมายก็ถูกนำมาใช้ทุกครั้งและชาวบ้านประชาชนผู้ครอบครองที่ดินใกล้เคียงก็มาเป็นเกราะกำบังให้นักการเมืองหลบอยู่ข้างหลังชาวบ้านโดยอ้างว่าชาวบ้านอาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยทั้งที่ถูกจัดฉากเตรียมการไว้เป็นข้อต่อสู้และสำหรับกรณีสนามกอล์ฟเขาใหญ่และสนามแข่งรถของตระกูลชาญวีรกูลซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่เขาใหญ่ก็ถูกจัดฉากให้เป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมายเช่นเดียวกันเพื่อให้นายพรพจน์ เพ็ญพาสอธิบดีกรมที่ดินอ้างได้ว่าดำเนินการตามระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องในขณะนั้นเป็นโฉนดและเอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่เรื่องนี้อาจทำให้นายพรพจน์ต้องเปลี่ยนนามสกุลเป็นเพ็ญพลาดตรงที่รับงานการเมืองจนชะตาชีวิตข้าราชการเสี่ยงผิดกฎหมายมาตรา 157 เพราะแม้ที่ดินดังกล่าวจะถูกโอนถูกต้องตามระเบียบหลังจากการพ้น 5 ปีจากการได้รับโฉนดที่ดินแต่กลับมิได้ใช้ที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมตามวัตถุประสงค์ของที่ดินสปก.และโฉนดที่ดินประเภทนค3ที่มีเจตนาให้ประชาชนผู้ยากไร้มีที่ดินทำกินทำการเกษตรมิใช่ให้นักการเมืองและเครือญาติผู้ร่ำรวยนำมาทำสนามกอล์ฟรีสอร์ทหรือสนามแข่งรถอธิบดีเพ็ญพาสอาจจะอ้างเรื่องออกโฉนดถูกต้องก็อ้างได้แต่อย่าลืมว่าบริษัทของตระกูลชาญวีรกูลมิใช่เกษตรกรยากไร้และไม่ได้ใช้ที่ดินทำการเกษตรหรือว่าสนามกอล์ฟปลูกสวนผลไม้เอาไว้แถมผู้ถือหุ้นใหญ่99%ในบริษัทแลนโซชาญวีรีสอร์ทก็มีเพียง2คนโดยผู้ถือหุ้นใหญ่คนแรกคือนางสาวปราณีพิริยมาสกุล 1,740,226 หุ้นซึ่งตระกูลพิริยามาสกุลก็เป็นเครือญาติของตระกูลชาญวีรกูลคนในรุ่นเดียวกันกับนายอนุทินสนิทชิดเชื้อกันมาตั้งแต่เด็กวิ่งเล่นวิ่งไล่เตะตูดกันมาตั้งแต่ยังเล็กส่วนผู้ถือหุ้นใหญ่คนที่2ก็คือน้องสาวนายอนุทินนางอนิรัตน์นิติสาโรจน์ 481,380 หุ้นโดยมีนายชัยยาพรอิ่มเจริญกุลถือไว้เป็นไส้ติ่ง1หุ้นแต่ที่ว่าอาการหนักกว่าอธิบดีเพ็ญพาสก็คือมท.1 อนุทินที่กล้าออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ว่าหน่วยงานรัฐทุกฝ่ายบอกมาแล้วว่าประชาชนทุกคนที่ได้ที่ดินมาในพื้นที่บริเวณนั้นถือโฉนดที่ดินได้มาด้วยความสุจริตทั้งโฉนดที่ดินนค3มีวัตถุประสงค์ให้ชาวบ้านผู้ยากไร้มีที่ดินทำการเกษตรแถมนายอนุทินยังใช้คำพูดที่บังอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดไว้ว่าการโอนโฉนดมีพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ตามหน้าโฉนดทุกอย่างการซื้อขายเหล่านั้นเป็นการซื้อขายโดยสุจริต
คนที่
ถือครองส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็ซื้อผ่านการโอนผ่านโฉนดมีพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ตามหน้าโฉนดไว้ทุกอย่างเพราะฉะนั้น การซื้อขายเหล่านั้นก็ต้องถือว่าเป็นการซื้อขายโดยสุจริต
นายอนุทินมท.1หลบหลังชาวบ้านไม่พอวิ่งหลบหลังตาพระปรมาภิไธยด้วยเลยติดตามเจาะลึกแบบนี้ได้ที่7ดอกจิกครับ